สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Vibe ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกค่ายทั้งข้อมูลสเปคเต็มๆและราคาเปิดตัววันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในตำนานรถที่หลายคนรู้จักกันดีและยังคงถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ Honda CG 125 รุ่นปี 2025 รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานใช้งานง่ายและค่าดูแลต่ำเหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้มือใหม่และคนที่ต้องการรถคู่ใจไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันโดยในรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้มีการปรับปรุงหลายอย่างที่น่าสนใจและตอบโจทย์ยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้นมาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Honda CG 125 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกของตัวถังทรงเรียบง่ายแต่มีการปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยขึ้นเล็กน้อยตัวโครงสร้างเป็นแบบ diamond frame ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและทนทานไฟหน้าเป็นแบบกลมแต่เปลี่ยนมาใช้ไฟเลดเต็มระบบให้ความสว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้นไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็เป็นเลดเช่นกันเพิ่มความชัดเจนเวลาใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนตัวถังน้ำมันมีความจุ 12 ลิตรออกแบบให้โค้งรับกับสรีระผู้ขับขี่ทำให้จับกระชับและดูคลาสสิกตามสไตล์รถรุ่นนี้หน้าปัดเรือนไมล์ยังคงเป็นแบบอนาล็อก2งวงเข็มชัดเจนแต่มีการเพิ่มจอแสดงผลดิจิทัลขนาดเล็กสำหรับบอกข้อมูลระยะทางรวมและไฟแจ้งเตือนต่างๆทำให้ดูมีความทันสมัยขึ้นอีกระดับในส่วนของเครื่องยนต์ Honda CG 125 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศขนาด 124 ซีซีที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานใช้งานง่ายและประหยัดน้ำมันระบบจ่ายเชื้อเพลิงเป็นหัวฉีด PGM-FI ที่ Honda ปรับจูนให้เหมาะกับสภาพการใช้งานจริงของผู้ขับขี่ทั่วไปกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 11 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 9.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีถือว่าให้แรงเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งขี่ในเมืองและนอกเมืองระบบเกียร์เป็นแบบ 5 สปีด เข้าเกียร์ง่ายคลัตช์นุ่มมือและตอบสนองได้ดีระบบสตาร์ทยังคงมีทั้งสตาร์ทมือไฟฟ้าและสตาร์ทเท้าตามแบบฉบับของรถรุ่นนี้ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในหลายสภาพแวดล้อมด้านระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น telescopic ที่ให้ความนุ่มนวลพอเหมาะด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถปรับพอ preload ได้ตามน้ำหนักบรรทุกหรือสไตล์การขับขี่ล้อเป็นแบบซี่ลวดขนาด 18 นิ้วทั้งหน้าและหลังยางขนาด 2.75-18 ด้านหน้าและ 3.00-18 ด้านหลังระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังซึ่งยังคงรักษาความง่ายต่อการดูแลและความทนทานตามสไตล์ CG 125 แต่มีการปรับขนาดจานเบรกหน้าให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถให้ดียิ่งขึ้น Honda CG 125 2025 มาพร้อมน้ำหนักตัวรถเพียง 108 กิโลกรัมทำให้ควบคุมได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ใช้มือใหม่หรือคนที่ต้องการรถคล่องตัวสำหรับขี่ในเมืองส่วนเรื่องอัตราประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นจุดเด่นหลักของรุ่นนี้สามารถทำได้สูงสุดประมาณ 55-60 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ ซึ่งถือว่าประหยัดมากเหมาะกับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวมาพูดถึงสีสันกันบ้าง Honda CG 125 2025 มีให้เลือก 3 สีหลักคือสีแดงคลาสสิก สีดำเงา และสีน้ำเงินเข้มที่ดูสปอร์ตมากขึ้น โดยแต่ละสีจะมีการตัดลายสติกเกอร์ใหม่ให้ดูมีมิติและเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น และแน่นอนสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาของรุ่นนี้ Honda CG 125 2025 เปิดตัวที่ราคาเพียง 52,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายและคุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้รับเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มาและความทนทานในระยะยาวที่เป็นจุดขายหลักของรุ่นนี้ นอกจากนี้ Honda ยังมีโปรโมชั่นการรับประกันเครื่องยนต์นาน 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าใช้งานได้อย่างสบายใจ ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันหรืออยากได้รถที่ดูแลง่ายและประหยัดน้ำมัน Honda CG 125 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญยังเป็นรถที่มีอะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงในอนาคตโดยรวมแล้ว Honda CG 125 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถที่ใช้งานง่ายทนทานและคุ้มค่าเหมือนเดิมแต่มีการอัปเกรดในหลายๆ จุดให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบันมากขึ้นทั้งไฟเลดระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันและดีไซน์ที่ดูสวยงามลงตัวถ้าใครชื่นชอบรถคลาสสิกที่ไม่หวือหวาเกินไปแต่ตอบโจทย์การใช้งานจริงนี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามและถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Vibe ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวและอัปเดตใหม่ล่าสุดวันนี้ขอฝาก Honda CG 125 2025 ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ